ส่วนอันนี้อยู่ในบูธ Smart Heart Go ค่ะ ซึ่งก็คือแบบเขาเรียกกันนะเขาก็จะมีหลายสูตร อย่างที่บ้านเป็นหมาแก่ ก็เคยลองให้กินในสูตรธรรมดา แต่สุดท้ายจบที่เจ็ดบวก ของ Smart Go ไอ้ Smart Heart Go เพราะว่าเหมือนเราในความรู้สึกเราอะเวลาที่เขาอายุเยอะเอ่อสูตรอาหารที่เขาทำมันก็จะเหมาะกับเหมือนเหมือนคนเราพอแก่แล้วต้องกินสูตรไหน อันเนี้ยเหมือนกันอย่างที่บ้านอะเอออันนี้แบบไม่ได้ว่าได้ค่าพรีเซนเตอร์อะไรนะคะ แต่ว่าพอกินสูตรเจ็ดบวกอะมันช่วยได้เหมือนบางทีปัสสาวะเขาเหม็น หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยการขับถ่ายมันไม่ดี แต่พอกินของแบบพวกเนี้ยเหมือนรู้สึกว่าเขาดีขึ้น แล้วเขาก็จะได้อยู่กับเรานานขึ้น เหมือนเราอะรัก รักสัตว์ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าให้อะไรที่เขากินดีๆอะ คือบางคนอาจจะแบบเอ้ยทำไมกินก็ได้เหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันนะ บางทีกินดีๆเขาก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้น คือบางทีการเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่กับเรานานขึ้น มันก็ช่วยให้เราแบบว่า บางทีเขาก็เป็นที่พึ่งทางจิตใจเราเนาะใช้คำนี้ อันนี้ข้างหลังมีเสียงมาสงสัยประกวดประกวดอะไรอยู่ นี่อันนี้จะเสื้อผ้าสวยๆร้านนี้เขาก็จะมีเขียนนะ อันนี้เป็นผ้าสาลูนี่ให้ดู ซึ่งผ้าสาลูเมย์ชอบนะ มันนุ่มใส่สบาย อย่างตอนลูกเล็กๆอ่ะชอบมากผ้าอ้อมที่เป็นสาลู มันซับน้ำดีแห้งไวอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบ มันนุ่มอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารน้องแมว แล้วแต่นะนี่เขาจะจัดสูตรหนึ่งแถมหนึ่งอย่างนี้ แบบนี้ ให้ดูก็จะมีหลายสูตร น้องหมาก็เป็นเหมือนกันหนึ่งแถมหนึ่งเลย นี่ให้ดูเห็นไหมใครมางานนี้ก็มาลองดูได้ เขาก็จะมีจัดโปรโมชั่นแล้วแต่บูธจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นแมวเลีย จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาดูแมวเลียให้ด้วย เพราะว่าตอนเช้าตื่นมาก็จะมาอ้อน ไม่ได้อ้อนเมย์นะ อ้อนแฟนเมย์ เพราะเขารู้ไงอ้อนปุ๊บแบบเอ้ยเดี๋ยวก็จะได้ นี่ มีแบบเหมือนลูกเสือด้วยแบบนี้ เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ผ้าพันคอเก๋ๆ หมวกเท่ๆ นี่เขาก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะนี่นางนางแบบนายแบบทั้งหลายนี่ค่ะ บางทีน้องหมาเราพันธุ์ใหญ่อะเราต้องใช้แบบรัดอกอะ แบบถ้าถ้าดึงคอแต่ดึงคอบางทีที่เคยถามมาเขาบอกว่ามันก็ช่วยในการแบบฝึกน้องหมาได้ มางานนี้นะโอ้โห มีแบบว่า
เรื่องของภูมิคุ้มกันฉะนั้นแล้ววันแรกแบบนี้ขอแนะนำนะคะท่านไหนที่อยากจะให้ลูกๆค่ะได้ลองชิมนะคะหรือว่าลูกๆนะคะได้รู้จักแบรนด์เรามากขึ้นนะคะก็สามารถที่จะ
ถ้าจะซื้อให้จริงๆนี่คือเยอะมาก อ่ะ อันนี้แชมพู อันนี้ก็เป็นเหมือนออร์แกนิกอะค่ะดีเหมือนกันตัวนี้เมย์เคยได้ใช้ ลูก เพื่อนๆคงงงเอ้ยทำไมเมย์เคยได้ใช้ คือ คือบางทีแบบว่า
มากดไลค์กดแชร์แฟนเพจของทางจีโกะกันได้
เออได้ใช้กับน้องๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออมันดี
กดปั๊บรับไปเลยนะคะกับผลิตภัณฑ์ไซส์ทดลองนะคะรวมไปถึงนะคะท่านที่
บางแชมพู
เข้ามา
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ย นี่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ แต่ดูแบบเป็นมิตรมาก ต้องมีพัดลมให้ด้วยนะ เดี๋ยวร้อน เมื่อกี้พูดถึงเรื่องแชมพูใช่ไหมคะ เราคิดง่ายๆ บางทีเราล้างจานบางยี่ห้อเรายังแพ้ ใช้แล้วมันแบบผิวแห้งคันมือมันระคาย เราก็มาคิดกับกันว่าเนี่ยบางทีเราใช้แชมพูน้องหมา บางตัวที่มันแรงเกินอ่ะ มันจะทำให้มันเราอ่ะ เราที่อาบน้ำน้องเรายังรู้สึกได้แล้วน้องจะเป็นยังไงใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าเอ้ยบางแชมพูอ่ะ เออที่เราเคยลองใช้ เอ้ยอันนี้มันดีนะมันตอบโจทย์นะ เราก็จะแบบเออใช้น้องหมาดีกว่าน้องหมาขนาดเรายังไม่แพ้น้องหมาก็น่าจะปลอดภัยอ่ะเราใช้อาจจะใช้ตัวเราเป็นเทสเนี่ยอย่างเนี้ยบางบ้านน้องแมวช่วงหน้าร้อนก็จะมาให้น้องหมาน้องแมวไซส์เล็ก ๆ แบบนี้ได้ อย่างอันเนี้ยพรม พรมที่นอนนุ่มๆเขาก็จะมีหลายไซส์นะเดี๋ยวเมย์ถ่ายให้ดู
ตรงนี้เนี่ยจะมีรางวัลใหญ่ด้วย
นี่
ไม่ว่าจะเป็นรถเข็นน้องหมา
นี่เห็นไหมคะ
นะคะหรือ
ก็จะแล้วแต่นะว่าบ้านเรา น้องหมาพันธุ์ไหนหรือบางทีพันธุ์เล็กนะ แต่ว่าชอบแบบใหญ่ๆแบบนุ่มๆแบบบางคืนนอนแล้วเขาจะแบบดิ้นเยอะๆ อย่างเนี้ยร้านเนี้ยเนี่ยนี่เขาเรียกเจลเย็นใช่ป่ะเนี่ยรถเข็นตุ๊กตุนตุ๊กตามีเยอะไปหมดเลย แล้วก็ หาตอนนี้อีกอันนี้เป็นที่นอนนี่ที่นอนนุ่มๆนะที่นอนนุ่มๆพวกขนบางทีมันนุ่มๆน้องหมาน้องแมวก็จะแบบนอนสบายๆใช่ไหมคะเนี่ยของเล่นของเล่นเนี่ยให้กันในนี้เป็นรองเท้าเนี่ยบางบ้านชอบคาบรองเท้ามากอย่างเงี้ยเขาก็จะมีทำแบบตอบโจทย์นะสำหรับ ลูกๆเรา ลูกๆลูกๆหลานๆเราที่จะมีความซุกซนเนาะเขาก็จะมีแบบสินค้าต่างๆเนี่ยตอบโจทย์ให้นี่กระดิ่งนี่แบบนี้ นี่ที่ที่ห้อยคอนี่เป็นแบบน่ารักน่ารัก ตอนแรกคิดเอ้ยแบบมันเหมือนแบบแก้ชง อันนี้ขำไหมอ่ะ อย่างนี้ก็จะเป็นเนี่ยไพรโอติกผสมนมแพะอะของกิน ซึ่งบางทีก็จะช่วยเรื่องระบบนะเขาบอกเนี่ยบางทีพวกของกินต่างๆบางทีมันจะมีแบบว่าพวกรสกลิ่นปากรสอะไรพวกเนี้ยเพราะบางทีน้องหมา เคยแบบพอเลี้ยงไปนานๆเขาจะเริ่มมีคราบหินปูน บางคนก็ไม่กล้าไปหาหมอใช่ไหมต้องเป็นหมอของน้องหมานะที่ขูดหินปูน บางทีเขาจะเริ่มให้กินอาหารพวกแบบเนี้ยที่แบบเป็นการเป็นน้ำลดคราบลดการเกิดหินปูนได้ อย่างนี้ก็จะเป็นปลอกคอ บางทีปลอกคอก็จะเป็นแบบว่าเหมือนลด เขาเรียกอะไรนะ เป็นปลอกคอนิรภัยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็จะมีหมดให้ อย่างอันนี้ชอบเพราะว่าอะไรแพ็กเกจค่ะ แมวดีใจหมาดีใจนี่ขนม เป็นเหมือนแบบพวกสติ๊กพวกอะไรขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะ เห็นแพ็กเกจแล้วสวยมากเลย <laughs> ดึงคนดึงคนดีนี่อย่างนี้เห็นไหมคะเขาก็จะมีแบบนี้น้องหมาดีใจก็จะอาจจะมีเป็นรสชาติเป็นนมเห็นนมเป็นผักเป็นอะไรอย่างนี้อย่างนี้ที่น้องหมาดีใจจะมีแบบเหมือนไซส์ไซส์แบบขนาดเล็กขนาดใหญ่เมย์เรียกแบบนี้แล้วกันแต่จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย ถามว่าจริงไหมจริงเพราะว่าเวลาเขาเห็นขนมเขาก็ดีใจดิกๆๆแล้วบางตัวคือแบบว่าจะมีการสอนใช่ไหมให้แบบสวัสดียกมือซ้ายยกขาหน้าอะไรอย่างเงี้ยหมอบเหมิบอะไรอย่างเงี้ยมีหมดในหมาบ้านพี่สาวก็จะเป็น เห็นขนมปุ๊บนี่คือทำทุกอย่างที่บอกเลยอะไรแบบนี้นี่อันนี้ถ้าใครสนใจนี่นะคะร้านนี้ได้ หมาดีใจ <laughs> ชอบจัง อันนี้ก็ Love Care Love Care ก็จะมีแบบสายพันธุ์เล็กเนาะสายพันธุ์เล็กสายพันธุ์ยาสายพันธุ์กลางสายพันธุ์โต Love Care เขาก็มีหลายๆสูตร เผื่ออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เผื่อเพื่อนๆลองดูใครชอบอะไรหรือลูกกินแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยบางบ้านก็จะเป็นติดเลยนะยี่ห้อนี้รสนี้เท่านั้นพอเป็นรสอื่นไม่กิน <laughs> มีไหมเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างไหม อันนี้ก็จะเป็นขนม Love Me ค่ะนี่ ให้ดูราคา เขาก็จะมีว่าเป็น แบบไหนบ้างส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเนื้อไก่ของของน้องหมาส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าน้องตัวไหนแพ้ก็อาจจะต้องลองดูอาจจะต้องเปลี่ยน เป็นปลาได้ไหมอ่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีเป็นอย่างอื่นด้วยนะอย่างอันนี้แชมพูตัวนี้ก็ บางตัวที่แบบมีปัญหาผิวหนังตัวนี้เขาก็จะตอบโจทย์เหมือนกันก็ต้องลองดูนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสเปรย์กำจัดกลิ่นอ่าบางทีเราเลี้ยงน้องแมวใช่ไหม แต่ไม่ให้ดูบางทีทรายมันเวลาแบบบางทีมันจะมีความเป็นกลิ่นบางทีเราเก็บเสร็จเราก็จะฉีดไปให้สำหรับเมย์เมย์จะเป็นอย่างนี้ จะพยายามเก็บบ่อย โดยการใช้ลูก <laughs> ว่าเก็บด้วยเก็บด้วย หรือบางทีไม่เก็บก็ต้องเก็บเองค่ะเพราะทนกลิ่นไม่ไหวเหมือนกัน ให้ดู มีสเปรย์ไล่มดด้วยนะแบบสมุนไพรเพราะบางทีอ่ะอ่าจะบอกว่าบางทีเขาจะมากินอาหารของลูกๆที่บ้านใช่ไหมมีบางทีก็คือต้องเก็บเลยหรือบางทีบางบ้านเขาจะมีเป็นแผ่นรองกันมดอ่ะอันนี้อันนี้เป็นหมุนพวกฟีดได้พวกนี้ ให้ดูเพราะบางทีเดี๋ยวนี้ก็จะให้กินพวกนี้บางทีก็ดี ขออนุญาตแพนกลับไปสวยว้าบเสื้อผ้า เบาะที่นอน เป็นไหมที่บ้านแบบนอนต้องแบบมีตุ๊กตาแบบหรือมีอะไรมาเกย เพื่อแบบเหมือนแบบนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งขนม นะคะ เราก็พาไปทั่วเลย อันนี้เพชรมี บางทีเขาจะขายเป็นแบบของใช้ของใช้ของก็ถามว่าก็ก็หมดนะก็เยอะเยอะอยู่เยอะมากอ่ะมาดูวันนี้ ขอถ่ายก่อน อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อ เต้าหู้ <laughs> ใส่เต้าหู้แหมแล้วก็เต้าหู้เลยนี่บางทีเขาจะมีการทดสอบอย่างเนี้ยที่เขามีน้ำเนี่ยคือเพื่อให้ทดสอบว่าเนี่ยถ้าน้องแมวฉี่ไปเนี่ยมันสามารถจับก้อนเร็วไหมไม่แตกบางแบนหรือบางครั้งเนี่ยบางทีมันแตกใช่ป่ะเวลาเราเก็บมาแล้วมันแตกเละเทะมันก็ไม่ไม่ไม่ดีอันนี้เดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบหลายกลิ่นนะบางแบรนด์นี่คือทำกลิ่นอ่ะเหมือนขนมคนเลยอ่ะบางทีแบบเราตัก คือบางทีมูลน้องอ่ะมันเหม็น แต่บางทีเจอเวลาเราตักแบบที่มันมีกลิ่นหอมๆนะบางคนก็จะแบบความ เขาเรียกอะไรนะกลิ่นมันก็ช่วยกลบได้เยอะอ่ะใช้คำนี้อย่างอันนี้เขาก็จะมีหลากหลายขนมมีหลายแบบแบบแมวเลียแบบเป็นแบบพุดดิ้งเป็นถ้วยนะหรือว่าเป็นแบบเป็นน้ำซุปซึ่งน้องแมวบางตัวเนี่ยกินแต่น้ำซุปไม่กินเนื้อก็มีนะ อย่างเงี้ยเป็นปลาชิ้นอย่างเงี้ยเราก็มาบีบเล็กๆนะคะให้น้องกินเนี่ยบางตัวนี่คือแบบแป๊บเดียวอ่ะกินเกลี้ยงกินหมดเลยอ่ะอะไรแบบนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นทราย อันนี้เหมือนกันโอโดล็อกอันนี้ก็เก็บกลิ่นได้ดีเหมือนกันแล้วก็ข้างนอกเขาก็จะมีเป็นพวกอาหาร ตรงนี้ด้วยแล้วก็นี่ค่ะ เป้า นี่ ไงของเล่นเป็นบ้านแล้วก็ลับเล็บได้ด้วยนะคะผ้าเปียกก็มีเห็นไหมผ้าอ้อม เพราะบางตัวพอเริ่มแก่แล้วเนี่ย เขาก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ บางทีเอ่อปัสสาวะเขาเรี่ยราดบางทีก็ต้องใช้พวกเนี้ยบางทีน้องตัวผู้เขาก็จะมีการแบบกระปิบกระปอยแบบแสดงความเป็นเจ้าของไปเรื่อยบางทีเราก็ต้องใช้พวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบเออเขาเรียกนะเหมือนแพมเพิร์สใช้คำว่าแพมเพิร์สหรือบางทีเนี่ยฝึกน้อง เขาก็จะมีพวกแผ่นรองฉี่พวกนี้อย่างอันเนี้ยก็จะมีการดูแลรักษาน้องเนี่ยพวกเช็ดหูเช็ดตาเนี่ยเช็ดฟันอย่างนี้ที่เมย์บอกไว้พวกนี้นะคะนี่ผ้าเช็ดทำความสะอาดฟันทำความสะอาด ตาทำความสะอาดหูเพราะว่าอย่างบางตัวแป๊บหนึ่งเขาจะมีแบบขี้หูดำก็ต้องพยายามคอยเช็ดหมั่นทำความสะอาดนี่น้ำยานี้น้ำยาก็มีตรงนี้เห็นไหมคะ เขาจะมีหลายไซส์นะ แล้วก็เชือกรัดอกด้วยส่วนนี้จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง อันนี้เขาก็จะมีขายขนม เออไม่ใช่ขนมมีทั้งขนมอาหาร มีสูตรลูกหมาหมาโตอ่ะใช้คำนี้แล้วกันหมาโตเนาะแล้วก็นี่เห็นไหมเขาก็จะมีพวกแพมเพิร์สที่เมย์บอกแพมเพิร์สตรงนี้ แล้วก็เป็นอาหารกระป๋องบางบ้านเลี้ยงหลายตัวเนาะ คือกระป๋องเล็กๆมันเอาไม่อยู่อ่ะ นี่ สวัสดีค่ะ นะคะอันนี้ก็อีกหนึ่งแบรนด์ เขาก็จะมีเขียนเนี่ยโปรสุดคุ้มซื้ออะไรเท่าไหร่เท่าไหร่ นี่นี่นะคะนี่ อันนี้เป็นบูธนี้เดี๋ยวกลับมาอีกบูธหนึ่งอันนี้ก็จะ เป็นเหมือนอาหารเฉพาะละ เพราะว่าบางตัวพอน้องหมาเริ่มแก่หรือน้องแมวบางตัวเนี่ยมีโรคประจำตัว เหมือนคนเราพอมีโรคประจำตัวต้องกินสูตรเฉพาะเจาะจงว่าเป็นสูตรไหนอย่างบางตัวเป็นนิ่วอ่ะสมมตินะเคยเจอนะน้องหมาเป็นนิ่วต้องกินเฉพาะสูตรนี้เท่านั้นน้องแมวต้องกินเฉพาะสูตรนี้มันจะได้ช่วยระบบข้างในอย่างอันนี้จะเป็นพวกฟิตไดของเขานะคะขออนุญาตครับ เนี่ยฟิตไดบางคนก็จะเริ่มให้อาหารที่มีสุขภาพบางตัวน้องมียังไม่มีแต่เราบางคนถ้ามีเขาเรียกนะจะซื้อแบบ เพื่อ ป้องกันโรคในอนาคตใช้คำนี้ดีกว่าเพราะบางทีพวกนี้บางทีเขาไม่ได้เหมือนใช้เนื้อเนื้อส่วนนั้นเอ่อหรือส่วนนั้นจริงๆในการทำอ่ะอย่างอันนี้จะเป็น ที่ทำจากเนื้อแกะ แล้วก็ของน้องแมวเขาก็จะมีเป็นสูตรเป็นทูน่าแซลมอนอะไรแบบนี้ค่ะตรงนี้ซึ่งบางตัวแพ้เขาเรียกว่าอะไรนะแพ้ไก่ แพ้ไก่แพ้แพ้แพ้ไก่หรือแพ้อะไรเงี้ยบางทีก็จะลองเป็นพวกสูตรพวกเนี้ยลองทดแทนกันได้เพราะว่าบางทีอาจจะช่วยเรื่องของเขาเรียกอะไรนะการแพ้หรือบางทีบางตัวบางทีกิน กินพวกเนี้ยบางทีปัสสาวะเหม็นแต่บางทีกินพวกเนี้ยปัสสาวะอาจจะแบบเบาบางลงไปเลยก็มีนะ มันต้องแล้วแต่เราต้องลองดูอะกับน้องหมาเราอะกับน้องหมาหรืออะไรแบบเนี้ยอย่างแมวก็อาจจะแบบลองดูเรื่องการใช้อะไรนะปัสสาวะหรือ ขับถ่ายของเขาเป็นแบบไหนอย่างเขาก็จะมีให้ดูนี่ให้ดู ขออนุญาตค่ะ <laughs> นี่อันนี้เริ่มเริ่มเดินไม่เป็นแถวแล้วพอเจอของเราก็เริ่มเดินแล้วตอนแรกจะเป็นแถวแถวหน่อยพอเจอนู่นเจอนี่เราเริ่มแล้ว เขาก็จะมี นะ อันนี้เราจะเริ่มกลับมาที่แถวแรกที่เราจะเดินแล้วอันในในเมื่อมาแล้วก็ขออีกนิดนึง <laughs> อย่าว่ากันนะแบบบางทีเดินแบบตั้งใจจะเดินแหละแต่บางทีมันเจออะไรดึงดูดไม่รู้มันก็ไปหมดอันนี้จะเป็นแผ่นฉี่แบบว่าซักได้ เผื่อบางบ้านเขาจะแบบมีไว้กันเปลี่ยน เพราะบางตัวที่ว่าเป็นแบบนี้ไม่ใช่เลยนะบางทีมันเป็นแบบกระดาษอะที่เมื่อกี้ไม่ถ่ายให้ดูอะบางตัวเขากัดแล้วก็กินไปในท้องแล้วบางทีแบบเราเห็นอะมันก็จะออกมาใช่บางทีเขาเลยเปลี่ยนปัญหาว่าเออใช้แบบผ้าละกันอะไรแบบนี้ค่ะ อืมนี่มีหมวกน่ารักด้วยนี่ โอ้ยให้ดูนางแบบนางแบบน่ารัก นี่เห็นไหม นี่ค่ะเขาก็จะมีนะ มาเนี่ยเห็นไหมคะเขามีตัวอย่างให้ดูเนี่ยน้องๆใส่แล้วน่ารักน่ารัก บางทีจะเป็นอาหารเฉพาะสำหรับสายพันธุ์ก็มีนะ แบบสายพันธุ์ใหญ่อะไรเงี้ยบางทีก็จะเป็นแบบนั้น อันนี้เมย์ให้ดูโอ๊ยรับงานเอ็นมีเขียนแบบนี้ด้วย อันนี้จะบอกว่าอันนี้อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนี่มีเสื้อผ้าเครื่องประดับนี่บางตัวเห็นไหมใส่แบบสร้อยทองแบบโอ้ยมีฐานะโอ้ยอันนี้แบบนี้บางตัวพันเล็กๆนี่ให้ดู นี่ค่ะ นี่มีผ้าพันคอแบบนี้ด้วย จะบอกว่าตอนนี้เดินมาอยู่ในจุดที่เขา ประกวดการตัดขนตรงนี้ จะบอกว่าที่เมื่อกี้ถ่ายไปจะมีในส่วนของอาหารคน เอ้ยไม่ใช่ อาหารลูกๆเราไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวหรือว่าจะเป็นขนม อันเมื่อกี้เราเก็บภาพบรรยากาศไปแล้ว แต่ว่าถ้าเผื่อเรามาไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรามีของกินคนอยู่โซนนู้นด้วยข้างหลัง เดี๋ยวเมย์พาไป บอกแล้วว่าเมื่อลูกเราอิ่มแล้ว เราก็ต้องอิ่มด้วยใช่ปะ เมื่อลูกเราอิ่มด้วยเราก็จะได้มีกำลังในการเดินช็อปต่ออีกทีนึง <laughs> อยากจะถามเพื่อนๆว่า เอ่อ ในเดือนหนึ่งเรา เอ่อ ดูแลลูกเรา <laughs> ดูแลลูกเราส่วนใหญ่เป็นอาหารหรือเป็นขนมคะ หรือเป็นเสื้อผ้า อ่า อ่า ตอนนี้เมย์เริ่มมานะ นี่เป็นลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ฝั่งธน นอกจากนั้นเขาจะมีไข่หมึกด้วย นี่ ให้ดูนี่ ตรงนี้ ซึ่งเผื่อใครมาในงานนะคะ ก็เนี่ยหิวหิวก็มามาทานตรงโซนนี้ได้เลย เขาก็มีจัดของกินทั้ง เอ่อ รู้สึกจะมีอาหารหลายเจ้าอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำดื่มตรงนี้นะคะ นมดำไหมเฉาก๊วยนมสด อันนี้จะเป็นโซนร้านน้ำ มีโกตีข้าวมันไก่ ตรงนี้ด้วย นี่นะคะ ให้ดู แล้วก็ อ่ะ
เต็มเลยค่ะเต็มเลย
ตรงนี้ก็จะมีเกี๊ยวเด้ง ตรงนี้ด้วยเกี๊ยวเด้ง ตรงนี้ นี่เกี๊ยวเด้งไก่นะเมย์ถ่ายให้ดู นี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีข้าวขาหมูตรงนั้นด้วยนะ ครัวคุณนาย อันนี้จะเป็นพวกยำนี่ให้ดู มียำ มีน้ำลำไย อ่ะ มีน้ำลำไย แล้วก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยว มีทอดมัน นี่ให้ดู แล้วก็นี้จะเป็นของทอดต่างๆ เขาเรียกว่าเกี๊ยวทอดนางฟ้า นี่จ้ะ นี่จะเป็นเกี๊ยวทอดน้ำส้มตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีน้ำส้มอ่ะ อันนี้จะเป็นสูตรตรงนี้ละ เมย์ก็จะวนกลับมา อ่ะ อันนี้กาแฟไทยชง นี่ไทยชง แล้วก็อันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายเนื้อหมึกค่ะ นี่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเจอเขาออกบูธบ่อยเหมือนกันนะคะ อ๋อขอบคุณค่ะ นี่พี่เขาให้ลอง อื้อหือกรอบ ลืมขออนุญาตเพื่อนๆชิม แต่ชิมไปละ ขอโทษทีค่ะ อย่างนี้มีผัดไทย อันนี้ครัวเมืองตรัง อันนี้นะคะ นี่กับข้าวเขาเยอะมากเลย บางทีช่วงเวลาเร่งรีบใช่ไหม นี่แป๊บเดียวตักแล้วรีบกิน เสร็จสรรพเรียบร้อย ร้านนี้นะคะ ถ้าสั่งกับข้าวเขาก็คือ นี่น้ำพริกผักฟรีจ้า อันนี้รุราลูกชิ้นปลาระเบิด แล้วก็มีเคบับด้วยตรงนี้ค่ะ
ขอแลกแบงค์ยี่สิบหน่อยได้ไหม
ข้าวเหนียวหมูหวานน้องปราม อันนี้นะคะ มางานนี้เราจะได้ยินเสียงน้องหมาเรื่อยๆเนาะ เป็นสีสันค่ะ อันนี้ร้านกาแฟ แล้วก็นี้น่าจะเป็นบูธของกินร้านสุดท้ายแล้วค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับพวกของทอดเนาะ มีเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าไดมารู นี่มีตรงนี้แต่ไม่ถ่ายให้ดู นี่ตรงนี้ของกิน มีทั้งเกี๊ยวซ่า ทั้งกุ้งทอดปอเปี๊ยะตรงนี้ ขนมจีบก็มี ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะหมดแล้ว อันนี้เขาเหมือนเตรียมน้องหมากันอยู่ตรงนี้ บางทีอ่ะเราอาจจะไม่ได้เจอพันธุ์แบบหลากหลายใช่ป่ะ แต่พอมานี่อันนี้เห็นป่ะ เนี่ยเราเห็นแบบแล้วแต่ละตัวนะ น่ารัก แสนรู้ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดของงานในวันนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะ สะดวกนะ มาได้เลยค่ะ ตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มนะคะ วันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด นะคะ hall ห้าถึงหก ที่ Impact เมืองทองค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นบรรยากาศทั้งหมดที่เมย์ถ่ายให้ดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะ มาเที่ยวงานกันค่ะ แล้วก็ก่อนจบคลิปเช็คก่อนนะ ว่ากดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์หรือยัง ถ้าเผื่อยังกดให้หน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้ขอลาแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ